วันนี้จะพาไปเกาะติดไลฟ์สไตล์กับเอ็มม่านะคะ เพื่อนๆ มากันแล้ว วันนี้เรามากันด้วยรถ m ิ X ตัวใหม่ m ิ X อาร์ เอส นะคะเนี่ย ช่วยเตือนเรา โอ้โหพวงมาลัยเบาหวิว จริงนะ เมื่อเมื่อเช้าขับมารถตัวเองยังหนักเลยเอาลืมปรับอันนี้เลย วันนี้เหมือนเรานัดธีมกันเลยอะทุกคนใส่สีขาวกันหมดเลย พอเราแบบเปิดไฟเลี้ยวมันเห็นทัศนียภาพตรงหน้าจอหมดเลย เดี๋ยวไปเจอกันที่คาเฟ่แรกกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงร้านกันแล้วค่ะ ลงไปกันดีกว่า โอ้โห รถ m ิ X อาร์ เอส ของเราก็คือทำให้เรามาถึงได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่ารถมันแรง นี่ โอ้ สวยมาก จะพาเดินดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่แรกนะคะ เน้นโทนสีขาว เดี๋ยวจะพาไปดูมุมถ่ายรูปกันดีกว่า วันนี้ก็แต่งตัวแบบโอมันนี่นะคะ ตอนนี้เขากำลังฮอตฮิตกันมากเลยนะคะ โทนนี้ก็นี่เลยทุกคน มุมถ่ายรูปเขาเยอะมากๆเลยนะคะนี่ อันนี้จะเป็นโซน outdoor ค่ะ และตรงนี้ ตรงนี้คือไฮไลท์ นี่ อันนี้ก็เป็นกระจกนะคะ สวยมาก อ่า คือจริงๆ คาเฟ่เนี้ยเราค่อนข้างจะผ่านมาหลายรอบแล้ว แต่ยังไม่มีโอกาสได้ได้แวะมานะคะ วันนี้ก็ คิดอะไรไม่ออก นึกถึงคาเฟ่นี้ก่อนเลย คือเพื่อนๆอยากมาตอนนี้เพื่อนๆก็ถ่ายรูปกันอยู่นะคะ นี่คนนี้เขาก็อยากมานานแล้ว
สวยมากทุกคนสวยจริง
สวยมากจึงเดี๋ยวจะเก็บภาพมาฝากทุกคนนะคะ นี่เลย
แต่เราถือแล้วเราก็ปึ๊บ
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปที่โซน
ไปกล้องหลัง
indoor กันบ้าง ดูนะคะ โอ้โห ขนมเอย เมนูก็คือน่ากินมาก อืม อันนี้มาตอน มาตอนประมาณสิบโมงครึ่งนะคะ ก็คนยังน้อยอยู่
ตามมา
โอเค เดี๋ยวเราจะเอารูปมาอวดเพื่อนๆกันนะคะ ตอนนี้ก็ขอไปทานอาหารดื่มน้ำกันก่อน เดี๋ยวไปเจอกันที่สถานที่ถัดไป โอเค วันนี้เราก็อิ่มกันแล้ว
ใช่
คาเฟ่แรกเดี๋ยวไปที่ถัดไปกันเลย ไปกันต่อ ไป ขึ้นรถกัน สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะที่ต่อไปไปไหนนะ
River City Bangkok ค่ะ
โอ้
ว้าว ยี่สิบแปดกิโล หนึ่งชั่วโมง สิบเอ็ด นาที เริ่มเลย ไปค่ะ โอเคถึงแล้วจ้า River City ต้องบอกเลยว่าวันนี้รถรถติดอยู่นะ วันเสาร์อะคือเลยเวลามาด้วยตอนนี้กี่โมงละโอ้บ่ายบ่ายโมงสี่สิบสองเราอะ plan ไว้ว่าเราจะมาถึงที่นี่ตอนบ่ายโมง โอเค เรารีบลงไปดูกันดีกว่า เดี๋ยวจะเสียเวลา ไป ไปกันเลยจ้า
Our hearts beat to the city streets. We began
ผลงานนี้ Who's Cutting Onions หากคุณต้องเสียน้ำตา แต่ไม่อยากให้ใครรู้ถึงสาเหตุความเศร้าโศกเหล่านั้น ก็จงโทษความเหงาจากภาพวาด และหัวหอมในห้องนี้เถอะ มาลองดูกันว่าคุณจะเสียน้ำตากับงานนี้ไหม A Cold Day in July ความแตกต่างไม่ใช่เรื่องแย่ มันเป็นเรื่องที่ว่าเราจะเจอใครที่เข้าใจเราหรือเปล่ามากกว่า แล้วเราจะเจอใครที่เข้าใจเราหรือเปล่า ลองมาหาคำตอบในงานดูนะคะ Beyond the Last Mile คือเส้นทางยาวนานอันแสนเดียวดาย เป็นทางเบื้องหน้าที่ทอดยาวออกไปอย่างไม่มีสิ้นสุด แต่เมื่อได้ลองเดินออกไปเพียงลำพังแล้ว เราต่างก็พยายามเรียนรู้ที่จะหาความสุขในความสันโดษนี้ ความโดดเดี่ยวทำให้ภายนอกเราแข็งแกร่งขึ้น หากแต่หัวใจกลับเต็มไปด้วยความนุ่มนวลและจริงใจ เออ ตอนนี้นะคะก็พาทุกคนมา ร้านแถวตลาดน้อยได้เปลี่ยนชุดมาแล้วนิดนึงก็คือกางเกงเพราะว่ากลัวฝนจะตกเราแบบใส่กางเกงมายาวมาก ก็เลยเปลี่ยนเป็นขาสั้นนิดนึง
อือหือ
ไปทางนี้จ้ะ ไปจ้า
และที่ที่เราจะไปเป็นที่ต่อไป อาจจะดูลึกลับและเดินไกลหน่อย แต่บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ ใครที่เป็นสายย้อนยุควินเทจ ไม่ควรพลาดกับสถานที่นี้ วานิชเฮาส์
ตอนนี้เราก็เพิ่งได้โต๊ะนะคะ เพราะว่าคนเยอะมาก อันนี้ก็ได้นั่งโต๊ะเดียวกันเลยห้าคน อาจจะแพลนไปทางอื่นไม่ค่อยได้เพราะว่าคนเยอะ แพลนหาเจนะ
ลองลองปะ
อืม
ไม่ใช่ เออไม่ชอบนึกว่า
ชื่นใจมาก
เมื่อกี้ก็คือไปเขาเรียกว่าคาเฟ่แนวคลาสสิกเนาะจบกันไปแล้วเราเริ่มหิวแล้วเราจะไปทำพิซซ่ากินกัน
ทุกคนเคยทำไหมพิซซ่า
อ่าเคยเวฟกินอะนับปะ
ใช่เคยไปกินเหมือนกัน
เคยเวฟกินนับไหม
แต่อันเนี้ยเขาสอนตั้งแต่ปั้นแป้งเลย
ใช่แบบปั้นไปปั้นมาเป็นโรตีอะไรอย่างเงี้ยอืม
เดี๋ยวมาดูกันว่าจะกินได้หรือเปล่า
เออ
อ่ะ ตอนนี้เราก็ไปทำพิซซ่ากันมาเสร็จแล้วนะคะ เป็นไงบ้างรสชาติ
ก็
สนุกดี
อร่อย
แล้วก็สดสนุกดี
อร่อยแบบ ใช่
เพราะว่าได้ทำเองกับมือด้วย
วันนี้ ใช่ วันนี้ก็ระหว่างทางมาเนี่ย
อืม
ก็ได้ใช้ระบบความปลอดภัยไปเยอะเลย เพราะว่ารถค่อนข้างเยอะ
MU-X ตัวใหม่นะคะ ก็เหมาะสำหรับผู้หญิงอย่างเรา แล้วก็ประหยัดน้ำมัน มีแบบความปลอดภัยต่างๆอะเนาะ
ส่วนของมุมของคนนั่งก็คือนั่งสบาย
อืม
เออ ใช่ สบายมาก
ใช่ แบบ
อันนี้ไม่ได้ขับนะเพื่อนขับ
รู้สึก รู้สึกเบาสบายไปหมดเลย เพราะว่าพวงมาลัยก็เบาเนาะ
อืม
ความปลอดภัยก็ดีนะคะ อันนี้แนะนำ MU-X
แฮปปี้มากวันนี้ โอเค ตอนนี้เราก็
จบ vlog เท่านี้
ขอตัว กลับบ้านกันก่อนดีกว่า
ใช่ค่ะ บ๊ายบาย
ไปค่ะ บ๊ายบาย
MU-X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า